สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับธนิสรเรียลเอสเตทนะคะ เพจธนิสรอสังหาริมทรัพย์นะคะ วันนี้นะคะไม่ได้อยู่ในเมืองอุบลนะคะ พามาอยู่ที่อำเภอเขื่องในนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นบ้านเสียมหมู่10นะคะ บ้านเสียมนะคะ ใกล้ๆกับบ้านหนองขอนนะคะ เป็นทางขึ้นอำเภอเขื่องในนะคะ เรามาโปรโมทบ้านนะคะ คือที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เนื้อที่ 79 ตารางวา นะคะ เราจะก่อสร้างบ้านให้ลูกค้านะคะ เรา ยินดีต้อนรับลูกค้ากู้ก่อสร้างได้เลยนะคะ สามารถเลือกแบบบ้านได้นะคะ ถ้า ลูกค้าจองนะคะ จองแล้วก็สั่งสร้างกับเรานะคะ คือกู้ก่อสร้างกับเรานะคะ เราจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้ลูกค้านะคะ ต้นไม้บริเวณถนนนี้ เราจะตัดออกให้หมดเลยนะคะ จะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เราจะเคลียร์ให้ถนนกว้างนะคะ เพื่อ ท่านเจ้าของบ้านหรือว่าท่านลูกค้าจะได้ ใช้สอยประโยชน์ในถนนตรงนี้ได้สะดวกสบายนะคะ เข้าออกได้หลายทางนะคะ ใกล้ถนนแจ้งสนิท ลงมาจากถนนแจ้งสนิทเพียง 100 เมตรเท่านั้นนะคะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้เรายังได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านนะคะ แต่ว่าบรรยากาศเงียบนะคะ พื้นที่เป็นพื้นที่ส่วนตัว ไม่มีรถจุ้นจ้าน ไม่มีรถวิ่งผ่านนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ทักมาหาเรา กู้ก่อสร้างกับเราได้นะคะ เราเป็นทีมงานธนิสรเรียลเอสเตทนะคะ เราสามารถ สร้างบ้านให้ลูกค้าได้นะคะ ราคาตัวนี้เราตั้งอยู่ที่ 1.89 ล้านบาทนะคะ ฟรีค่าโอน เราสามารถดำเนินการให้ลูกค้าจนลูกค้าได้บ้านเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะคะ ราคานี้มีเงินทอนนะคะ การันตีเงินทอน 200,000 ขึ้นไปนะคะ ลูกค้า ตัวบ้านนะคะ เราจะตั้งไว้อยู่ที่ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ 2 ที่จอดรถนะคะ เอากว้างๆให้เลยนะคะ 2 ที่จอดรถ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยหลังบ้านเหลือด้วยนะคะ เพราะว่าแปลงนี้ยาวเกือบ 40 เมตรนะคะ ตรงกลางจะกว้างประมาณเกือบๆ 20 เมตรนะคะ ประมาณ 10 กว่าเมตรขึ้นไปนะคะ ตัวบ้านนะคะ เป็นสไตล์นอร์ดิกก็ได้นะคะ ปั้นหยาก็ได้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบตามใจชอบนะคะ เราฟรีค่าแบบ ฟรีค่าขออนุญาตก่อสร้างนะคะ เราจะลงเสาไฟให้ลูกค้าด้วยนะคะ ฟรีค่าโอนด้วยนะคะ ทุกอย่างรายการราคานี้นะคะ เราไม่ได้รวมของแถมให้นะคะ ของแถมอีกต่างหากนะคะ บอกเลยคุ้มจริงๆนะคะ คือแปลงนี้เป็นแปลงใหญ่นะคะ เราตั้งใจสร้างบ้านหลังใหญ่ให้ลูกค้านะคะ ท่านที่ยังไม่ได้มีบ้านเดี่ยว หรือว่าท่านที่อยากมีบ้านเดี่ยวนะคะ ให้คุณแม่คุณพ่อหรือว่า คุณสามีภรรยาที่แต่งงานใหม่หรือว่าคู่ใหม่นะคะ ที่มีลูกเล็กๆนะคะ ต้องการสร้างฐานะครอบครัวใหม่ๆนะคะ มาจับจองเราได้เลยนะคะ ทักมาหาเรานะคะ ทีมงานธนิสรเรียลเอสเตทนะคะ ที่เบอร์ 0656881136 นะคะ 0656488832 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เราที่ ID 0656881136-2 นะคะ ทักเรามาได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านทุกระดับนะคะ เราจะพาลูกค้านะคะดำเนินการทุกขั้นตอนจนจบจนลูกค้าได้บ้านนะคะ จนรับโอนบ้านนะคะ จนรับโอนบ้านพร้อมโฉนดที่ดินนะคะ บริการสินเชื่อที่ธนาคารจนครบเลยนะคะ ย้ำนะคะ ฟรีค่าโอนนะคะ ฟรีค่าโอนนะคะ ค่าโอนเกือบแสนนะคะ ลูกค้า เราฟรีให้ลูกค้านะคะ รายการนี้ไม่ได้รวมในของแถมนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลงในรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนะคะ ช่อง YouTube ของเรานะคะว่ารายการของแถมเรามีอะไรบ้างนะคะ ทักมาหาเรานะคะ เรารับประกันโครงสร้าง 5 ปีนะคะ ลูกค้า รับประกันรอยแตกรอยร้าวสี หรือ รายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆรับประกัน 1 ปีนะคะ แต่โครงสร้างนะคะ 5 ปีนะคะ เรามีบริการหลังการขายด้วยนะคะ มั่นใจเรานะคะ มั่นใจในทีมงานของเรานะคะ เราเป็นทีมงานธนิสรเรียลเอสเตทนะคะ เรารับสร้างบ้านขายนะคะ เราสร้างบ้านจัดสรรขายในเมืองอุบลนะคะ แล้วก็เรายัง ทำบ้านเดี่ยวขายด้วยนะคะ อยากให้ลูกค้ามั่นใจนะคะ ทักเข้ามานะคะ ลองทักเข้ามาหาเรานะคะ ทักเข้ามาปรึกษาเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ บริการลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ เราจะ ไปหาลูกค้าถึงบ้าน แล้วก็เอาเอกสารไปหาลูกค้านะคะ ทักเข้ามาหาเรา ทักเข้ามาปรึกษาพูดคุยเราได้เลยนะคะ ทำงานอิสระก็รับนะคะ ลูกค้าเราสามารถ ดันให้เคสผ่านได้นะคะ ท่านที่อยู่บริเวณโซนใกล้ๆแถวนี้ใกล้บ้านหนองขอน ใกล้เขื่องใน ท่านอาจจะทำงานในเมืองอุบลไม่อยากกลับเขื่องในนะคะ ก็มาซื้อบ้านเดี่ยวตรงนี้นะคะ มันอยู่กึ่งกลางระหว่างนะคะ ใกล้ถนนแจ้งสนิทบอกเลยว่าทำเลใกล้มากเลยนะคะ ทำเลดีจริงๆนะคะ ทักมาหาเรานะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปหน้าให้ชมกันนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ช่อง กดแชร์เพจนะคะ กดไลค์ช่อง กดไลค์เพจ ไลค์ช่อง ไลค์เพจนะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง ติดตามเพจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ